นี่ค่ะ นกมากินนะคะ นกหลายค่ะค่ะ อยู่ใกล้ๆกันค่ะนี่ ผึ้งนะคะ ที่มันมาสร้างรัง เนี่ยค่ะ ใกล้ๆกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันกับจ๊ะโอ๋ตะลุยเกษตรอีกแล้วนะคะ ค่ะมื้อนี้บ่ได้พาไปเฮ็ดเกษตรค่ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งผึ้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องห้างผึ้งนะคะ มันมาสร้างอยู่ต้นไม้นะคะ เป็นผึ้งธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่งใกล้ๆค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ กำลัง กำลังสร้าง โอ้โห นี่ค่ะ เป็นผึ้งธรรมชาตินะคะ ติดิว มันบ่ทำลายเราเลยนะคะ มันก็เฮ็ดหน้าที่ของมันไปค่ะ นี่ค่ะ เป็นผึ้งธรรมชาติ มันมาสร้างอยู่ข้างๆบ้านนะคะ นี่ค่ะ ค่ะที่มาของผึ้งนี่นะคะ โจคาดว่านะคะ มันมาจากสวนลำไยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ที่จ๊ะโอ๋อยู่นี่นะคะ อ่า อยู่ใกล้สวนลำไยนะคะ บางสวนนะคะ เขาเจ้า อ่า เกษตรกรนะคะ เพิ่นก็เลี้ยงผึ้งนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ลำไยออกดอกนะคะ แล้วก็มันคงจะบินย้ายถิ่นฐานมาข้างบ้านที่จ๊ะโอ๋อยู่นะคะ นี่ค่ะ มันบ่ตอดนะคะ เนี่ย เป็นผึ้งอีหยังบุนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผึ้งกำลังเป็น นี่ค่ะ มาอยู่นี่ได้สองมื้อแล้วค่ะพี่น้อง เนี่ย บ่ บ่มีตอดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่มื้อที่สองแล้วค่ะ มาสร้างอยู่นี่ค่ะ ค่ะ รอติดตามรังผึ้งรังนี้นะคะ ที่มาสร้างอยู่ต้นไม้ข้างบ้านนะคะ ที่จ๊ะโอ๋อยู่นะคะ รอเบิ่งคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ